สวัสดีครับ พบกับผมนะครับครูแอร์ตะกร้อนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ เมนูวันหยุดกันนะครับ เมนูวันนี้ที่ผมจะทำก็คือจะเป็น ย่างซี่โครงนะครับย่างซี่โครง ก็คือวันนี้มันอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวเรามาย่างซี่โครงกัน นะครับย่างซี่โครงหมูนะครับ ไม่ใช่ซี่โครงดู พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันเลยนะครับผม ก็ นี่ก็เป็นส่วนประกอบนะครับ ก็จะมีซี่โครงหมูนะครับ ก็ครึ่งโลนะครับ ก็จะเป็น รากผักชีนะครับ แล้วก็กระเทียมแล้วก็เกลือป่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ซอสหอยนางรมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ สูตรหนึ่ง นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นซอสนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเพื่อทำน้ำหมักก่อนนะครับ เราก็ต้องมีโคกนะครับ เดี๋ยวผมเอาโคกแป๊บนึง ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับ ในโคก กระเทียม ลงไปตำนะครับ ตัวนี้ตำทำน้ำหมักเนาะ เราไปทำวันหยุดนะครับ ใส่รากผักชีเข้าไปก็จะได้หอมนะครับ ให้ความหอม ถ้าบางคนนะครับก็สามารถใส่พริกไทยดำเอพริกไทยดำเม็ดได้เลยนะครับ แต่ของผมก็เผื่อลูกกินได้ลูกสาวกินด้วยนะครับ ก็คือกลัวเผ็ด ผมก็จะไม่ใส่พริกไทยนะครับ ผมก็จะใส่แค่นี้พอ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับตะกร้อนะครับ ทั้งฝนตกทั้งงานเกษียณ นะครับ ก็จะตำไปเรื่อยๆนะครับตำจนแหลกไปเลย โอเค เมื่อได้ที่แล้วก็ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะ ใส่ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกลือป่นนะครับ ใส่ไปเล็กน้อย นะครับ เกลือป่น ซอสหอยนางรมนะครับ เทลงไป ตัวนี้ซอสนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับ คนครับ เราจะทำแล้วก็ หมักไว้นะครับ หมักไว้สักสามสิบนาทีนะครับ ในระหว่างที่เราหมักไว้สามสิบนาทีนะครับเราก็จะไปก่อไฟนะครับก่อไฟรอ เอาโคกเอาสากออก <laughs> เอาไว้ทานมื้อเที่ยงนะครับ ก็ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะเที่ยงแล้ว ฟังแต่เสียงขูดโคกเลยกอดกอด ย่างหอมๆเนาะ ใช้มือนะครับล้างมือให้สะอาด คลุกเขาเข้าไป ขนาดยังไม่กินก็หอมเลยนะครับเพราะว่ามันได้ความหอมจากรากผักชี ทาให้ทั่วๆซี่โครงเลยนะครับ ก็เป็นเมนูวันหยุดเนาะสำหรับคนที่อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหน มีเวลาอยู่บ้านแล้วก็ทำกินกันนะครับ รสชาติก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับอยู่ที่ใครถนัดแบบไหนนะครับก็ตามความต้องการนะครับ ของแต่ละคนแต่ก็ส่วนประกอบที่ผมทำให้ดูก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะเป็นกระเทียมรากผักชีแล้วก็ สามอย่างนะครับที่ผมปรุงเข้าไปนะผมไม่ได้ใส่รสดีนะครับ โอเคหลังจากนี้ผมก็จะเอาเข้าตู้เย็นนะครับ โอเคนะครับก่อนที่เราจะเอาเข้าตู้เย็นนะครับเราก็ควรที่จะหาถุงมาห่อนะครับ นี่นะครับห่อไปทั้งถาดเลยนะครับผมผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นนะครับ ก็หลังจากที่เราหมักหมูไว้ สามสิบนาทีนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาหมูไปย่างนะครับเดี๋ยวเราเตรียมถ่านไว้แล้วนะครับ ถ่านไฟกำลังสวยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูไฟกัน
ย่าน ย่านหมา
นี่ครับเราก็เอาใส่ไฟนะครับย่างไปเรื่อยๆนะครับ
เลื่อนสิว่าเล็มไม้อยู่นี่ออกว่า
ก็รอให้มันสุกนะครับเดี๋ยวใช้เวลา เราก็จะย่างซี่โครงหมูไปนะครับ จนกว่าจะสุกนะครับ เดี๋ยวสุกแล้วเราค่อยมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ พอดีพอดี เดี๋ยวมันจะสุกไม่ทั่ว ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นย่างซี่โครงหมูนะครับ เมนูวันหยุดนะครับ แบบบ้านๆดีจ้าเดี๋ยวเราดูดีจ้ากิน
ใช้ลูกตาด้วย